ขาหมูครับผม One two three go เกลียดละครแต่ก็ดูมันทุกตอนเกลียดคนใจร้อนแต่ก็ชอบมวยเกลียดคนรวยนักชอบดูถูกฉันแต่บางครั้งเป็นฝันว่าถูกหวยเกลียดใครที่ได้เจอมันทุกวันเกลียดคนผิดนัดแต่ฉันก็เคยเกลียดฉันตอนแห้งปวดหัวตอนเช้าตกแต่กินเหล้าไม่ได้หยุดเลยชีวิตคนสับสนวุ่นวายเพราะหัวใจมันคล้ายมีเอ้ย มันเป็นอะไรกันนักกันหนานะครับ พี่จะสร้างปัญหาไปถึงไหนพวกผมก็เล่นกันอยู่ แล้วพี่จะไปถีบเขาทำไมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
จะไปถีบเขาทำไมครับ
คำนี้ผมน่าจะ
เดี๋ยว นี่หน้าหรือบานพับประตูมันหักขนาดนี้ นอนตะแคงแล้วลูกตาติ้งมาใส่กันไหมมันไม่มีอะไรกั้นเลยเนี่ย
ครับ เมื่อกี้ผม อยากจะถามคุณว่า คุณถีบกูทำไม
ก็ผมเล่นอยู่ผมก็เล่นดนตรีของผมอยู่แล้วพี่ไป
ก็คุณ
หงุดหงิดอะไรเขาอะ
ไม่ได้หงุดหงิดแต่คุณไม่คุยอะไรเลยคุณมาคุณก็ใส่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 เลยอะ
เอ้า ก็เขาจ้างผมมาเล่นดนตรีเขาไม่ได้จ้างผมเล่นตลก
ผมรู้แล้วแต่ก็คุยกับผมก่อนสักนิดหนึ่ง
แหมแกล้งเล่นแกล้งเล่น
ครับ
ผมใครจะไปกล้าพี่นี่เป็นฮีโร่เป็นของชาวอีสานนี่คือฮีโร่เลยเพราะผมก็มาจากขอนแก่นเหมือนกัน
ครับผม ครับ ใช่ครับ
มานี่มานี่มาคุยกันตรงกลางนี่มานี่
ครับ
มานี่ มานี่มานี่ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ครับ
ผู้ชายคนนี้ครับเป็นฮีโร่ของชาวอีสานของพวกเราครับ คุณพ่อคุณแม่ผมนับถือเขา คุณพ่อคุณแม่ผมให้ดูเขามาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ให้รู้ว่านี่นะพี่หม่ำนะ
ครับถามผมไหมว่าผมเนี่ย ชอบคุณพ่อคุณแม่มึงไหมครับ
แล้ว
ทำไมไม่คุยกับผม คุณคิดว่า ผมเป็นลูกคุณเหรอครับ
อ๋อ อ่ะจับไหล่ก็ได้ครับ
ครับผมครับ
ถ้าสมมุติถ้าคุณพ่อคุณแม่ผมรู้นะครับว่า
ครับ
ผมได้มาอยู่บนนี้กับพี่
เรื่องของพ่อแม่คุณเถอะครับ เอาครับ
วันนี้พี่สาวผมมาพี่สาวผมมา
ครับผม
เดี๋ยวมาถ่ายรูปคู่เดี๋ยวไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับ ครับอ๋อขอ
คุณพ่อคุณแม่รู้ดีใจดีใจ
ครับครับครับ
รู้สึกดีใจเลย
หมดแล้วชีวิตกู
อ่ะ ถ่ายรูปคู่ก่อนครับรูปหนึ่ง
ครับผม อ๋อถ่ายนะครับ ครับผม
เอาไม่มันไม่สนิทมันสนิทไปเหรอครับ
ครับผมครับครับโอเค
นั่งดีกว่าดูสนิทกว่า
ครับได้ครับ
ยืนโทษนะ เอาจะได้ดูสนิทใช่ไหม มองกล้อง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 ด้วยมองกล้องด้วย ยิ้มดิยิ้มเขาถ่ายรูป เออนี่ อีก
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ไม่นั่งก่อนเขาบอกเขาขออีกข้างหนึ่ง
อีกข้างเลยครับ ถ้าเล่นขนาดนี้แล้วกูว่าอย่าถอดรองเท้าดีกว่านะ ครับผมครับขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติผมขนาดนี้นะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ถ่ายรูปด้วยนะครับ
ครับผมครับผม หมดละชีวิตกู หมดเพราะ
จริงๆจริงๆแล้วอาจจะคิดว่าพวกเราเล่นกันเกินไปนะครับ
เกินอยู่แล้วครับ
แต่จริงๆแล้วเรานับถือมากครับเรานับถือ
โอ้ยอย่านับถือกูเลย
อ่ะเอามึงพูดเองนะหม่ำ
เฮ้ย
ผมไม่ต้องนับถือมึงนะ จริงๆนับเอ้ย
ชอบพี่หม่ำ
โอ้ แม่งเป็นทั้งวงนี่มาเนี่ย หมดชีวิต
แล้วมึงไปตี
หมดแล้ว
แล้วไปตีเขาทำไม
ก็ชอบพี่หม่ำเนี่ยชอบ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 
ครับ
แล้วดูดิ ไม่โกรธด้วยอะ
ครับไม่โกรธ
ยิ้มกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นี่ใครจะไม่ชอบวะ
ไม่โกรธ
เฮ้ยยิ้มพอแล้ว ก่อนเลยต้อง
ครับ
กราบขออภัยพี่หม่ำก่อนเลย
ครับครับขอบคุณมากครับ
นะครับใครที่คิดว่าเมื่อกี้พวกผมล่วงเกินอะไรเกินไปก็เป็นแค่การแสดง
ไม่เมื่อกี้แล้วครับมันทั้งหมดเลยแหละครับ
ก็ผมก็
ครับ
ขอโทษพี่หม่ำตรงนี้ถ้าเกิด
ครับไม่เป็นไรครับเล่น
มันมีอะไรที่ทำให้พี่ไม่สบายใจอะไรที่ทางครอบครัวพี่
โอ้ยเยอะเลยครับผม
คิดว่าจะทำให้
ครับผม
มันเสื่อมเสียหรืออะไรก็อย่าไปคิดน้อยใจอย่าไปทำอะไร
ครับ ไม่เป็นไรครับ ครับขอบคุณครับ
ใจเย็นๆคิดหน้าคิดหลังดีๆก่อนจะโกรธน้องโกรธนุ่ง
ครับผม ครับผม ครับ
คือน้องนุ่งก็นับถือกันอยู่แล้วไง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่อย่าโกรธน้องโกรธนุ่งนะครับ
ไม่โกรธไม่โกรธครับ
นั่นนะ
ไม่โกรธครับ <coughs> ป่ะตอนนี้ผม ซื้อลีโอกระป๋องไว้ให้พวกคุณเรียบร้อยแล้ว
มีเหรอครับมีเดี๋ยวผมต้องไปโชว์ต่อครับผม
ขอบคุณท่านทุกคนเลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็ น้องๆก็หยอกเล่นนะครับ แต่มันไม่ถามหรอกว่าคุณชอบไหม